กินเลย
บ่เสียตับหวานสุก
ซุปโอ้ขอขอสักตอนสักหน่อยนะขอสัก
สิจุดิบอ่ะ
จิ้มกันจิ้มกันเออจู้สักหน่อยนึง
โอ
สักคำสอง้คำกัน
ยนะ
ไหนไหนไหน
อ่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนจะกินซุปกับกินดิบสักหน่อยครับ หวาน
คันที่พากินสุกนี่เป็นเรื่องเลยมาอ่ะ อืม
โอ้ยบักปอบเอ้ย
โอ้ใหญ่เลยนะกินใหญ่อะมันก็ล้นปากกันเนาะ
อ่ะอ่ะ
บักปอบ บักปอบเตี้ย
หวานสะใจวะ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันว่าทางบ้านเฮ็ด
เอาอีกให้อีกคำเดียว
เอาอีก
เต็มปากอยู่
อ่า
อ่ะเจ้ามาไทยคำเดียวเด้อ
โอ้สดๆเลยเนาะ
โอ้ยคนอย่างนี้มักตับกระดกกระเดียแต่
โอ้สะสะใจ
เอาพ่อละพ่อละไปเฮ็ดเฮ็ดทุกให้ เพิ่นเบิ่งกันบัดเอา
อ่ะ
เอาพ่อ อันนี้เฮาสิมาเฮ็ดตับหวานเนาะแบบ ลวกนิดๆเนาะคุณแม่เนาะ
ลวกนิดๆเอามีเดียมมีเดียม
เอ่อวิธีการเฮ็ดจั่งใดให้ ตับนี่น่ากินว่าเอ่ออันดับแรกเรามา ฝานตับให้บางๆก่อนฝานตอนใหญ่ๆเลยครับผม
เอาเขาเฮ็ดกินเองดอก
เปียๆใหญ่ๆเลยเป็นปื้นเลย
อืม
เออ วิ
คันเฮ็ดกินเองเขาเลือกเฮ็ดได้
วิธีการลวกจั่งใดลวก ไฟระดับใดให้มัน ให้เป็นตับหวานว่าซั่นล่ะ
จ้า
แบบมีเดียมหรือว่าแบบสุกเลย
จ้า
ซึ่งตับนี่เป็นตับงัวเนาะคุณแม่
ตับงัวจ้ะ
อืม
ยายน้องมากินตับงัว
แต่มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดออกมีเดียมจักหน่อยคือกึ่งสุกกึ่งดิบ ให้มีความนุ่มเนาะ
อยากกิน จ้า อยากกินตอนใหญ่ๆก็เฮ็ดไปโลดเขาเลือกได้ดอกของเฮา
อ่า อ่า
จ้ะนี่ ลองรุ่นนี้ล่ะ
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นหั่นให้เรียบร้อยครับผม
จ้า
ตอนนี้ใหญ่สิล่ะ หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็สิ มาเฮ็ดน้ำซุปแบบ ชั่วคราวเนาะคุณแม่เนาะ
อ่าอันนี้น้ำซุปชั่วคราวจ้ะแต่ว่าคันอยู่ร้านมันสิมีน้ำซุปประจำอยู่แล้วจ้ะ
อ่าหรือว่า อ่าเป็นเป็นน้ำซุปสต๊อกที่เราเฮ็ดไว้เรียบร้อย
จ้ะ
อ่า
อันนี้น้ำซุปชั่วคราวเนาะน้ำเดือดแล้วเขาก็เอา
การที่เราจะ
รสดีใส่จักหน่อย
ลวกให้ ให้ตับน่ากินนี่คือเราต้องให้น้ำร้อนจั่งใดเนาะ
จ้ะ
น้ำมันร้อนเราเอาตับใส่เลยครับผม ใส่แบบสะดุ้งปั๊บเดียวเลย อืม นี่ครับใส่ลงไปเลยตับที่เราหั่นไว้นะ เป็นปื้นใหญ่ๆนี่ๆสังเกตเบิ่งดีๆกันเปลี่ยนสีปั๊บให้เอาขึ้นเลยครับเด้อ
พอแล้วจ้ะ
พอแล้วแค่นี้แหละอ่าเห็นไหมครับผม
จ้ะ นี่ละจ้ะ
นี่เขาเรียกมีเดียมมีเดียมด้วยล่ะ
มีเดียมมีเดียมแซ่บ
เออขันไปมาสั่งตับหวานก็ให้สั่งแบบนี้เด้อ
จ้ะ
ครับผม ครับเขาต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะครับเด้อ ต้องปล่อยให้เย็นจักหน่อยเนาะ เอาก็ค่อยใส่เครื่องปรุงเลยครับผม
ใครอยากเผ็ดก็ใส่เผ็ดเด้อจ้ะเด้อ
อ่า ใส่
จ้ะ
พริกป่น ข้าวคั่วเนี่ยนะครับใส่เครื่องลาบครับ
จ้า อ่าผงนัวจักหน่อย
เออผงนัวจักหน่อย
จ้า
อ่า
กะ น้ำปลาจ้า อย่าใส่หลายอย่าฟ้าวใส่หลายเพราะว่าเราใส่รสดีไปแล้วเนาะ
อ่า อืม
อันนี้น้ำมะนาวเด้อจ้า
น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้เรียบร้อยแล้ว
มื้อ ตับหวานส่วนมากเขาเจ้าก็สิกิน เปรี้ยวล่ะจ้า
ออก ออกเปรี้ยวเนาะแต่ก็มีบางคนที่กินขมนะคุณแม่เนาะ
จ้า จ้าแล้วแต่ลูกค้าสั่ง
ก็มีบางคนเอาขมนิดๆเพิ่นว่า
มื้อนี้ขอกินเปรี้ยวซะจ้ะมื้อนี้
อ่าอันนี้ที่เราเห็นนี่คือหอมแขกหรือคันมีหอมแขกก็ใส่หอมแดงก็ได้เนาะหอมแดงศรีสะเกษบ้านเราเนี่ยล่ะ
จ้า จ้า
เออบัดนี้มาเน้นเลยบัดนี้ข้าวคั่วไผมักข้าวคั่วหลายก็ใส่ข้าวคั่วหลายๆอืม มันสิเขาเรียกว่า เอ่อ
เดี๋ยว
อ่อนนอกนุ่มในเนาะนี่
ขอซิมก่อน
นี่นี่ครับผมนี่
ตอนมันสินิ่มๆเลยจ้ะ
เห็นบ่เป็นนิ่มๆครับผมเรียกเขาเรียกว่า อ่อนนอกนุ่มในเขาว่า
หวาน อืม
อืม ยำนี่มันบ่กึดเด้มันสิเป็นนุ่มๆไปเลยเนาะเป็นละลายในปากใส่ต้นหอมเลยครับผมมันบ่ต้องเผ็ดหลายปานใดเออ
จ้ะ หอมผักชี โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
นี่จ้ะ นี่
โอ้สีสันน่ากินมากเลย ครับอ่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้ แล้วอะไรเหรอ
อืม
อืม อืมล้ำล้ำล้ำ โอ้วันนี้อาหาร ตับหวานเนาะ
อืม
อืมนุ่ม อันนี้ต้องพริกตาแดงเหรอ นี่นี่ อือหือมันก็คือ โอ้ โอ้น้องไม่งอละ กินละ ไอ้ผักเผ็ด อืมแซ่บแซ่บ
เอาละครับวันนี้เฮามา แนะนำวิธีการเฮ็ดตับหวานแซ่บๆนัวๆครับ พร้อมกับกับข้าวจากบ้านเฮาครับผม มีน้ำพริกตาแดงเมียฝากมาให้ผัว เอ่อเอาผัวมาปล่อยกรุงเทพ จาก <laughs> ไอ้บักที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เขาห่อข้าวมาให้พร้อม ลวกผักมาให้นำให้ผัวอยู่กรุงเทพบ่ต้องกลับบ้านเอาพริกน้ำพริกตาแดงพร้อม เออ ฝากท้องไปกับร้านลาบนี่ล่ะร้านนายฮ้อยเผือกนี่ครับผม ตำน้ำพริกตาแดงมาให้ผัวเต็มกระปุกอยู่ กะว่าสิได้จักเดือนหนึงค่อยสิส่งมาให้ใหม่หาเงินได้หลายเด้อ อ่า ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ คนเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ